ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลต้องชั่งน้ำหนัก 3 ข้อดี 3 ข้อด้อยหากจอร์แดนเฮนเดอร์สันอำลาสโมสร จอร์แดนเฮนเดอร์สันมีแววย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปร่วมงานกับสตีเวนเจอราร์ดตำนานทีมลิเวอร์พูลไม่น้อย หลังได้รับการทาบทามจากทีมลูกหนังในลีกซาอุดิอาระเบีย กัปตันหงส์แดงวัย 33 ปี ตกเป็นข่าวได้รับข้อเสนอด้วยค่าแรงสูงถึงสัปดาห์ละ 700,000 ปอนด์จากอัลเอติฟากขณะที่ทีมลูกหนังแห่งเมอร์ซี่ไซด์หวังได้รับค่าตัวมิดฟิลด์จอมเก่าไม่ต่ำกว่า 20 ล้านปอนด์ ถึงขณะนี้เหลือเวลาอีกแค่ 4 สัปดาห์เท่านั้นลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นเกมที่เป็นทางการนัดแรกแล้ว ฉะนั้นพวกเขาจึงต้องรีบพิจารณาว่าพร้อมปล่อยตัวเฮนโดให้พ้นไปจากแอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเรดแมชชินก็หนีไม่พ้นต้องประสบกับเรื่องที่ดีและแย่ในคราวเดียวกัน หากซีซั่นหน้าพวกเขาจะไม่มีกองกลางทีมชาติอังกฤษอยู่ในสังกัดอีกต่อไป ข้อดี 1. เพิ่มพูนสถานภาพการเงินของสโมสร เฮนเดอร์สันนับเป็นพ่อค้าแข้งของลิเวอร์พูลอีกรายที่มีค่าเหนื่อยสูงระดับ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันจึงแน่ยิ่งกว่าแน่หากว่าเขาตัดสินใจย้ายไปขุดทองในลีกตะวันออกกลางลิเวอร์พูลจะประหยัดรายจ่ายไปได้ไม่น้อย เนื่องจากดาวเตะอังกฤษมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2025 อีกทั้งอย่าลืมว่าหงส์แดงหมดเงินไปมากในการเซ็นสัญญากับ 2 กองกลางคนใหม่ ทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไล การได้รับค่าตัวของเฮนโดจึงเหมือนเป็นการถอนทุนคืนมา และอาจทำให้เจอร์เก้น คล็อปป์มีงบอีกก้อนสำหรับการไล่ล่าสมาชิกใหม่ด้วย 2. ยกเครื่องแผงกลางแบบเต็มสูบในวัย 33 ปีเฮนเดอร์สันอยู่ในสถานะที่ไม่ต่างอะไรกับเจมส์มิลเนอร์ซึ่งย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปแล้ว อันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าคล็อปป์ต้องการปรับโฉมหน้าแดนกลางขึ้นมาใหม่ เป็นที่เมาส์กันว่ากุนซือชาวเยอรมันคิดที่จะเนรมิตห้องเครื่องของทีมขึ้นมาใหม่ระยะหนึ่งแล้ว และทุกอย่างมาลงล็อกในซัมเมอร์นี้เนื่องจากลิเวอร์พูลพลาดการคว้าอันดับท็อปโฟร์ซึ่งชี้ให้เห็นว่าสโมสรต้องการความสดใหม่ของแผงกองกลาง สำหรับซีซั่นที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีอายุเฉลี่ยนักเตะในตำแหน่งกองกลาง 27.7 ปี แต่หลังจากลอยแพพ่อค้าแข้งในตำแหน่งนี้ทิ้งไปแล้วหลายราย ส่งผลให้สโมสรลดวัยแผงกลางลงไปได้เหลือแค่ 24.75 ปีเท่านั้น ซึ่งยังรวมเฮนเดอร์สันอยู่ในจำนวนนี้ด้วย และเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วหากเฮนโดเก็บข้าวของย้ายออกจากแอนฟิลด์อีกราย ก็เชื่อได้เลยว่าแผงกลางของเรดแมชชีนในซีซั่นหน้าจะมีอายุเฉลี่ยลดลงไปอีก แถมอาจจะเป็นการเปิดช่องให้พวกเขาเดินเกมคว้ามอยเซสไกเซโดมาอุดรูรั่วได้ 3. มีความสมเหตุสมผล ผ่านมาถึงตอนนี้ถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้วสำหรับลิเวอร์พูลหากนึกจะเปิดทางให้เฮนเดอร์สันย้ายสังกัด เท่าที่ผ่านมากองกลางอังกฤษมอบทุกอย่างให้กับสโมสรได้อย่างครบถ้วนแล้ว และปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่า มันถึงเวลาที่ฝีเท้าของเขาเริ่มถดถอย เนื่องจากไม่มีใครเอาชนะสังขารได้ลิเวอร์พูลจึงสมควรเลือกทำธุรกิจอย่างชาญฉลาด โดยการรับข้อเสนอเพื่อนำเงินป้อนเข้าสโมสร หลังจากปล่อยนักเตะให้ย้ายออกไปแบบฟรีๆหลายรายในซัมเมอร์นี้ มันจึงเป็นโอกาสที่ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะได้ค่าตัวนักเตะตอบแทนกลับมาบ้าง หลังจากช่วงที่ผ่านมาคล็อปใช้เงินไปไม่น้อยสำหรับการช้อปปิ้งหลายต่อหลายดีล ข้อเสีย 1. สูญเสียผู้นำทีม ในฐานะกัปตันทีมเฮนเดอร์สันทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง โดยเฉพาะการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม ปลุกเร้าหรือแม้แต่กระทั่งการชมเชย ขณะเดียวกันหลังจากมิลเนอร์ผละออกจากทีมไปแล้ว เฮนเดอร์สันจึงถือเป็นหัวใจสำคัญของทีมอย่างแท้จริง ในแง่ของมาตรฐานและคุณภาพที่เขาสร้างเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ที่คล็อปจะมองหากัปตันคนใหม่มาทดแทนเฮนเดอร์สันได้ แม้อาจจะมีหลายรายที่เหมาะสมต่อการได้สวมปลอกแขนก็ตาม 2. นักเตะโฮมโกรนหายเกลี้ยง หลังจากปล่อยให้นักเตะที่หมดสัญญาย้ายออกไปโดยพร้อมเพรียงกันหลายรายในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเหลือนักเตะโฮมโกรนอยู่ในทีมเวลานี้แค่ 5 รายเท่านั้น คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน โจโกเมส เฮนเดอร์สัน ควีวิน เคเลเฮอร์ และแนทฟิลิป อย่างไรก็ดีอนาคตของทั้งเคเลเฮอร์และฟิลิปยังไม่มีความแน่นอนเช่นกัน แถมทั้งสองอาจย้ายออกจากแอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้ด้วยก็เป็นได้ และหากรวมเฮนเดอร์สันเข้าไปอีกราย นักเตะในข่ายนี้ก็จะเหลืออยู่แค่ 2 รายเท่านั้น แม้โรเมโอลาเวียกองกลางเซาแธมป์ตันอาจถูกคว้ามาอยู่ในโผนี้ แต่ลิเวอร์พูลก็ต้องเสียเงินอีกก้อนโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ 3. ประเด็นความหลากหลายทางเพศ ประเด็นนี้อาจมีน้ำหนักมากที่สุดต่อการตัดสินใจของเฮนเดอร์สันว่าเขาจะย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียดีหรือเปล่า อย่างที่รู้กันว่าในฐานะกัปตันทีม เฮนเดอร์สันให้การสนับสนุนเรื่องความหลากหลายทางเพศอย่างเต็มที่ หากแต่เรื่องรักร่วมเพศก็ถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายของชาวมุสลิม ด้วยเหตุนี้หากเฮนเดอร์สันตกลงย้ายไปขุดทองในดินแดนเศรษฐีน้ำมันจริง จึงน่าจะมีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยที่ผิดหวังในตัวเขาต่อการเลือกจุดหมายปลายทางในการค้าแข้ง ซึ่งอาจทำให้ความนิยมชมชอบในตัวเขาลดลงก็เป็นได้ หงส์ปาดอัมราบัตตัดหน้าผีแดงลิเวอร์พูลพร้อมลงสนามล่าตัวโซฟิอาน อัมราบัตกองกลางฟิออเรนติน่าให้มาแทนที่ฟาบินโญซึ่งกำลังเจรจาย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย กองกลางชาวบราซิลมีข่าวใกล้ลงเอยย้ายไปอัลเอติฮัดหลังจากลิเวอร์พูลตอบตกลงข้อเสนอทีมดังซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดสุดท้ายทำให้ช่วงดึกวันเสาร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเอ็กโคเผยว่าหงส์แดงพร้อมนำเงินค่าตัว 40 ล้านปอนด์ของฟาบินโญไปผันเป็นทุนล่าอัมราบัตมาแทนที่แม้ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลมีข่าวโยงทั้งแรนกราเวนเบิร์ชคาวินฟิลิปและโรเมโอลาเวียแต่สื่อท้องถิ่นเมอร์ซีไซด์เชื่อว่าหงส์แดงยังให้ความสนใจอัมราบัตเช่นเดียวกัน กองกลางวัย 26 ปีทำผลงานบนเวทีฟุตบอลโลกได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีข่าวกับหลายสโมสรแต่ถึงตอนนี้ยังเป็นนักเตะฟิออเรนติน่าและอนาคตอยู่บนความไม่แน่นอน คาดว่าลิเวอร์พูลต้องแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้หากหงส์แดงลงสนามแบบจริงจังน่าจะเหนือกว่าปีศาจแดงเพราะฝ่ายหลังกำลังยุ่งกับการปิดดีลคว้าตัวอองเดโอนาน่า นอกจากนั้นเงินทุนแมนเต็ดมีจำกัดและขึ้นอยู่กับการปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมเสียก่อนส่งผลให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าในจุดนี้ เพราะหากทีมสามารถปล่อยตัวฟาบินโญได้เร็วยิ่งทำให้สโมสรหันไปล่าอัมราบัตได้ก่อนผีแดง คริสเตียนฟ้องนักข่าวของบิลสื่อเมืองเบียร์ยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจมานูโคเน่กองกลางของโบรุสเซียเมินเช่นกลัดบักอยู่ โคเน่กำลังรักษาอาการเจ็บระหว่างลงสนามให้ทีมชาติฝรั่งเศสลุยศึกยูโรรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ช่วงที่ผ่านมา โดยคาดว่าต้องใช้เวลา 6 สัปดาห์ในการรักษาอาการที่เข่า แม้มีอาการเลี่ยงรบกวนแต่รายงานระบุว่ายอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลยังจับตามิดฟิลด์วัย 22 ปีอยู่ ขณะเดียวกันอีกหลายสโมสรก็สนใจเช่นกัน มีการเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์แจ้งชมัตเคอร์ไปว่าให้พยายามลงตลอดปิดดีลกองกลางเพิ่มเติม ซึ่งโคเน่ก็มีชื่อในบัญชีที่มีความเป็นไปได้ นับตั้งแต่ย้ายมาจากตูลูสเมื่อปี 2021 โคเน่สร้างชื่อบนเวทีบุนเดสลีกาอย่างต่อเนื่อง โดยเขาลงสนามไป 60 เกมพร้อมยิง 6 ประตูรวมทุกรายการ ถ้าหงส์อยากได้ต้องรีบแล้ว ไซมอนโจนจากเดลิเมลรายงานว่าลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและเชลซีต่างก็มีความสนใจและต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับโรเมโอลาเวียกองกลางจากเซาแธมป์ตันเช่นเดียวกัน อาร์เซนอลกำลังจะปล่อยโทมัสปาเตออกจากทีมไปยังสโมสรซาอุดิอาระเบียได้แล้ว ส่วนตอนนี้เชลซีเองก็กำลังพิจารณาในการถอนตัวออกจากการคว้าตัวมอยเซสไกเซโดเช่นกัน เนื่องจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยืนยันแล้วว่าพวกเขาต้องการค่าตัวของนักเตะ100 ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งอาร์เซนอลและเชลซีอาจจะกำลังหันความสนใจของพวกเขาไปที่ลาเวียได้แล้ว แต่ด้วยข้อเสนอที่เซาท์แฮมป์ตันตั้งอยู่ 50 ล้านปอนด์นั้น น่าจะยังเป็นสิ่งที่ขวางกั้นอยู่บ้าง เนื่องจากทีมที่มีความสนใจในตัวผู้เล่น ไม่เห็นด้วยกับราคาค่าตัวของเขาในเวลานี้ พีทโอลุกจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้ฟลอเรนติโน รุยส์กองกลางจากเบนฟิก้ากำลังกลายเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจมากที่สุดแล้วในเวลานี้ หลังจากที่ลิเวอร์พูลกำลังจะสูญเสียฟาบินโญให้กับทางอัลอิติฮัดแล้วในเวลานี้ พวกเขาจึงมีแผนที่จะทำการเสริมทัพสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางในทันที และกองกลางชาวโปรตุเกสวัย 23 ปีก็กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลและเบนฟิก้านั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในดีลซื้อขายดาร์วิน นูนเญซ และคาดว่าดีลนี้จะมีความคืบหน้าเร็วกว่าที่หลายๆฝ่ายคาดการเอาไว้เลยทีเดียว ตัวละครใหม่มาอีกแล้ว ล่าสุด เอมานูเอล ลุยส์ นักข่าวในบราซิลรายงานว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมีความพยายามที่จะทำการคว้าตัวอันเดกองกลางดาวรุ่งวัย 21 ปีจากฟูมิเนนเซ่ทีมในลีกบราซิลเกาโชเซราไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ โดยลิเวอร์พูลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอไปให้แก่ฟูมิเนนเซ่พิจารณาในไม่กี่วันข้างหน้าจากนี้ สเปอร์โดดร่วมวงลิเวอร์พูลล่าตัวกองหลังดาวรุ่งเชลซีเสริมแนวรับท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังพิจารณาที่ยื่นข้อเสนอคว้าตัวลีวายโควิลปราการหลังอนาคตไกลของเชลซีคู่อริร่วมกรุงลอนดอนไปเสริมแนวรับในช่วงปิดซีซั่นนี้ตามรายงานเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา อีฟนิ่งสแตนดาร์ดสื่อชื่อดังระบุว่าอังเก้ ปอสเตโคกลูเฮดโค้ชชาวออสเตรียของสเปอร์ให้ความสนใจเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 20 ปีอย่างมากแต่ยังอยู่ในระหว่างตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเชลซีหรือไม่ ในฤดูกาลที่ผ่านมาโควิลย้ายจากเชลซีไปเล่นกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนด้วยสัญญายืมตัว และทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 22 เกม และเป็นคีย์แมนช่วยให้นกนางนวลคว้าตัวไปเล่นฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อีกด้วย ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ติดตามฟอร์มของโควิลมานานแล้ว และพยายามอย่างหนักที่จะคว้าลายเซ็นไปครองให้ได้ แต่ล่าสุดสเปอร์กลายเป็นอีกทีมที่พร้อมจะเดินเครื่องล่าตัวกองหลังเลือดผู้ดีเช่นกัน อย่างไรก็ตามเชลซียังอยากเก็บโควิลเอาไว้ เนื่องจากมองว่านักเตะเป็นกำลังสำคัญในอนาคต และไม่มีท่าทีจะปล่อยตัวออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่อย่างใด ดิโก้ โชต้ากองหน้าลิเวอร์พูลยอมรับเสียใจมากที่ได้รับบาดเจ็บจนพลาดลงสนามให้ทีมชาติโปรตุเกสระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 โชต้าช่วยฝอยทองเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่กาตาร์แต่เขาไม่ได้เดินทางไปด้วยเพราะเจอปัญหาบาดเจ็บตลอดซีซั่นก่อน ตอนแรกเขาน่าจะมีชื่อติดทีม แต่ต้องโดนหามออกจากสนามระหว่างนัดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงเดือนตุลาคม เพราะเจ็บน่องรุนแรง โชต้ากล่าวว่าผมจบฤดูกาลก่อนหน้ากับทีมชาติพร้อมอาการบาดเจ็บในเกมสุดท้าย ผมเลยต้องมาเริ่มต้นปรีซีซั่นพร้อมอาการเจ็บ ผมกลับมาแต่ก็ได้รับบาดเจ็บอีกตอนปรีซีซั่น ผมกลับมาได้อีกรอบ เริ่มได้ลงเล่นในหลายนัด จากนั้นก็เจ็บหนักในเดือนตุลาคม บางทีอาจเป็นเพราะช่วงปรีซีซั่นของผมไม่ได้เป็นไปตามปกติ มันคือการบาดเจ็บที่หนักที่สุดในอาชีพของผม ตอนที่ผมได้รับการบอกกล่าวว่าผมคงไม่ได้ไปฟุตบอลโลก มันเหมือนหมัดน็อกที่หนักที่สุดในอาชีพ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ผมมีโอกาสลงเล่นฟุตบอลโลกหนแรกของตัวเอง ผมรู้ดีว่าผมมีบทบาทสำคัญในทีมชาติ ผมมีบทบาทสำคัญในรอบคัดเลือก ผมเลยรู้สึกว่าสมควรที่จะได้ไปที่นั่น แต่ผมก็ไม่ได้ไป วันถัดมาเจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามากอดผม เขาทราบเรื่องนี้และในตอนนั้นมันไม่ต้องพูดอะไรมาก เขาแค่พยายามทำให้ผมสบายใจระหว่างการพักฟื้น เขาถามทุกครั้งที่เห็นผมว่าเป็นอย่างไรบ้าง สังเกตได้เลยว่าเขาห่วงใย นี่คือทั้งหมดที่คุณจะถามหาได้จากคนที่มีหน้าที่ดูแลทีม และห่วงใยนักเตะทุกคน แสดงออกว่าเขารักคุณไม่ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ